ณ ดินแดนบาดาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ใต้ผืนน้ำอันเวิ้งว้างของแม่น้ำโขง มีอาณาจักรพญานาคที่รุ่งเรืองมาแต่โบราณกาล ปกครองโดยพญานาคราชผู้ทรงพระปรีชา พระองค์มีธิดาสองพระองค์ที่เกิดในคืนพระจันทร์เพ็ญเดียวกัน แต่ต่างมารดา องค์แรก พระธิดาพิมพลอย ประสูติจากพระมเหสีเอก ผู้มีเกล็ดสีทองอร่ามดั่งแสงตะวัน นางงามสง่าและอ่อนโยน ดวงเนตรสีฟ้าครามดุจผืนน้ำในยามรุ่งอรุณ จิตใจของนางเปี่ยมด้วยความเมตตาและปรารถนาสันติสุขแก่ผองชน องค์ที่สอง พระธิดาพิมพ์รำไพ ประสูติจากพระสนมชั้นผู้ใหญ่ ผู้มีเกล็ดสีดำสนิทดุจราตรีกาล นางงามสครานแต่แฝงด้วยความเย็นชา ดวงเนตรสีแดงก่ำราวกับทับทิม จิตใจของนางเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและความริษยา ทั้งสององค์เติบโตมาในพระราชวังเดียวกัน แต่ชีวิตกลับแตกต่างราวกับฟ้าดิน พิมพลอยใช้เวลาส่วนใหญ่ศึกษาวิชาการปกครอง เยียวยารักษา และการใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น นางมักจะออกท่องเที่ยวไปตามหมู่บ้านชาวบาดาล คลุกคลีกับราษฎร และช่วยเหลือผู้เดือดร้อนอยู่เสมอ ส่วนพิมพ์รำไพกลับหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนวิชาอาคมชั้นสูง ศึกษาตำราพิชัยสงคราม และแสวงหาอำนาจลึกลับ นางมักจะปลีกวิเวกอยู่ในห้องทำพิธีใต้พระราชวัง ทดลองคาถาอาคมต้องห้าม และรวบรวมพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ต่อนางเท่านั้น วันหนึ่ง เมื่อพญานาคราชประชวร พิมพ์รำไพก็เริ่มวางแผนการใหญ่ นางแอบติดต่อกับเหล่าอสุรกายที่ถูกเนรเทศ และรวบรวมกำลังทหารลับๆ โดยหวังจะยึดอำนาจในวันที่พระบิดาสิ้นพระชนม์ นางเชื่อว่า ตนเองแข็งแกร่งพอที่จะปกครองอาณาจักรได้ดีกว่าพี่สาวผู้อ่อนแอ พิมพ์พลอยเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวน้องสาว และความไม่ชอบมาพากลในราชสำนัก นางพยายามเข้าไปพูดคุยและให้คำปรึกษา แต่พิมพ์รำไพกลับปิดกั้นตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ในคืนเดือนดับ ขณะที่พิมพ์พลอยกำลังรักษาพระอาการประชวรของพระบิดา นางได้ยินเสียงกระซิบของทหารองครักษ์คนหนึ่งที่ซื่อสัตย์เล่าถึงแผนการก่อกบฏของน้องสาว พิมพ์พลอยรู้ดีว่า หากปล่อยให้เกิดสงครามกลางเมือง ผู้ที่จะเดือดร้อนที่สุดคือราษฎรผู้บริสุทธิ์ นางจึงต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ ระหว่างการปกป้องบัลลังก์และสันติสุขของอาณาจักรกับความรักที่มีต่อน้องสาวผู้หลงผิด พิมพ์พลอยตัดสินใจแอบติดตามความเคลื่อนไหวของน้องสาว โดยใช้มนตราพรางกายที่นางร่ำเรียนมา นางพบว่า พิมพ์รำไพได้ลอบสร้างกองทัพใต้บาดาลขึ้นมาอย่างลับๆโดยรวบรวมเหล่าอสูรร้าย ภูตผีและนาคที่ถูกเนรเทศจากแคว้นต่างๆในคืนที่พระจันทร์สีเลือดพิมพ์รำไพได้ทำพิธีกรรมต้องห้าม เรียกวิญญาณของราชินีพญานาคโบราณผู้ชั่วร้าย เพื่อขอพลังและคำแนะนำในการโค่นล้มราชบัลลังก์ วิญญาณนั้นได้มอบคัมภีร์โบราณที่บรรจุมนตราดำอันทรงพลัง แต่แลกมาด้วยคำสาปที่จะทำให้ผู้ใช้ค่อยๆสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปทีละน้อย พิมพ์พลอยพยายามหาทางช่วยน้องสาว นางได้เข้าพบพระอาจารย์ผู้เฒ่าที่เคยสอนวิชาให้ทั้งสององค์ตั้งแต่เด็ก พระอาจารย์เล่าว่า สาเหตุที่พิมพ์รำไพเปลี่ยนไปเพราะถูกพลังมืดครอบงำจิตใจมาตั้งแต่วัยเยาว์ เนื่องจากคำสาปโบราณที่สืบทอดมาทางสายเลือดของพระมารดา หากต้องการช่วยน้องเจ้า ต้องทำลายคัมภีร์นั้นให้ได้ก่อนที่พลังมืดจะครอบงำจิตใจนางจนหมดสิ้น พระอาจารย์กล่าว พร้อมมอบพระอบแก้วบรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์จากต้นน้ำโขงให้แก่พิมพ์พลอยแต่ก่อนที่พิมพ์พลอยจะได้วางแผนช่วยน้องสาว เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ในคืนพิธีบูชาดวงดาวประจำปีของราชสำนัก พิมพ์รำไพได้ลงมือก่อการนางใช้มนตราดำจากคัมภีร์โบราณ สะกดทหารองครักษ์ทั้งหมดและนำกองทัพอสูรบุกเข้าวังพิมพ์พลอยต้องต่อสู้กับกองทัพอสูร เพื่อปกป้องพระบิดาที่ประชวรหนักนางใช้พลังแห่งสายน้ำและมนตราแสงสว่างต่อกรกับศัตรู แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับน้องสาวที่ถูกพลังมืดครอบงำ จนร่างกายเริ่มกลายเป็นอสูร นางกลับลังเลที่จะลงมือ น้องรัก พี่รู้ว่านี่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเจ้า พิมพ์พลอยร่ำไห้พลางยกผ้าอบแก้วขึ้น พี่จะช่วยเจ้าให้ได้ พิมพ์รำไพหัวเราะเสียงแหลม ดวงตาสีเลือดเรืองแสงในความมืด พี่ไม่มีทางเข้าใจหรอก ข้าเกลียดที่ต้องอยู่ใต้เงาของพี่มาตลอด ทุกคนรักพี่ ทุกคนชื่นชมพี่ แต่ไม่มีใครเห็นค่าของข้าเลย ขณะที่สองพี่น้องเผชิญหน้ากันเสียงระเบิดก็ดังขึ้นจากทุกทิศกองทัพอสูรได้วางระเบิดไว้ทั่ววัง ทำให้น้ำท่วมเข้ามาในโถงพระราชวัง พิมพ์พลอยต้องตัดสินใจระหว่างการไล่ตามน้องสาวที่กำลังหนีไป กับการช่วยเหลือผู้คนที่ติดอยู่ในวังที่กำลังจมน้ำ นางเลือกที่จะช่วยผู้คนก่อน ใช้พลังทั้งหมดที่มีสร้างโดมอากาศขนาดใหญ่ ครอบคลุมผู้คนที่บาดเจ็บ แต่การตัดสินใจครั้งนี้ ทำให้พิมพ์รำไพหนีรอดไปได้พร้อมกับกองทัพอสูรและคัมภีร์ต้องห้าม เมื่อน้ำลดพิมพ์พลอยได้พบจดหมายที่น้องสาวทิ้งไว้เขียนด้วยลายมือที่สั่นเครือ พี่พลอย ส่วนหนึ่งของข้ายังรักพี่อยู่ แต่ข้าไม่อาจหยุดยั้งตัวเองได้อีกต่อไปแล้ว พลังนี้กำลังเปลี่ยนแปลงข้า และข้าก็ชอบมัน ครั้งหน้าที่เราพบกัน คงต้องมีคนใดคนหนึ่งตาย พิมพลอยกุมจดหมายแนบอก น้ำตาไหลริน เมื่อนึกถึงรอยยิ้มในวัยเด็กของน้องสาว นางรู้ว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น และนางจะต้องหาทางช่วยน้องสาวให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป หลังเหตุการณ์น้ำท่วมพระราชวัง พิมพลอยทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการฟื้นฟูบ้านเมือง และดูแลพระบิดาที่อาการทรุดหนัก แต่ในยามค่ำคืน นางแอบศึกษาตำราโบราณในห้องสมุดหลวง ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคำสาปที่ครอบงำน้องสาว จนกระทั่งคืนหนึ่ง นางค้นพบบันทึกลับของราชินีโบราณ เล่าถึงตำนานคัมภีร์ต้องห้ามที่พิมพ์รำไพครอบครอง มันถูกสร้างขึ้นโดยพญานาคผู้ทรยศที่ต้องการครอบครองดินแดนทั้งหมด คัมภีร์นี้มีพลังมากพอจะเปลี่ยนผู้ใช้ให้กลายเป็นอสูรที่ทรงพลังที่สุด แต่ก็จะทำลายจิตวิญญาณของพวกเขาไปพร้อมกัน มีเพียงน้ำตาแห่งรักแท้จากผู้ที่ยอมสละทุกสิ่งเท่านั้น ที่จะชำระล้างคำสาปนี้ได้ บันทึกกล่าวไว้ พิมพลอยตัดสินใจออกเดินทางตามหาน้องสาว โดยมีองครักษ์หนุ่มนามว่าสรยุทธอาสาติดตามไปด้วย เขาเป็นทหารที่ซื่อสัตย์และเคยช่วยชีวิตนางไว้หลายครั้ง ระหว่างการเดินทาง พวกเขาได้พบกับหมู่บ้านที่ถูกทำลายโดยกองทัพอสูร และได้ช่วยเหลือเด็กหญิงตัวน้อยที่รอดชีวิตมาได้ เธอเล่าว่า เห็นนาคหญิงร่างใหญ่ที่มีเกล็ดสีดำและดวงตาสีเลือด นำกองทัพอสูรมาโจมตีหมู่บ้าน แต่ก่อนจะจากไป นางได้ใช้เวทมนต์รักษาแผลให้เด็กบางคนที่บาดเจ็บ น้องข้ายังมีความเมตตาหลงเหลืออยู่ พิมพลอยกระซิบ น้ำตาคลอ การเดินทางพาพวกเขาไปถึงถ้ำศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาหิมะ ที่นั่น พวกเขาได้พบกับนางพญางูขาวผู้เฒ่า ผู้เล่าความจริงอันน่าตกใจ พิมพ์รำไพไม่ใช่ลูกแท้ๆของพระสนม นางเป็นธิดาของราชินีพญานาคโบราณที่ถูกสาปให้จองจำอยู่ในคัมภีร์นั้น ราชินีวางแผนให้ลูกสาวมาเกิดในราชสำนัก เพื่อใช้ร่างของนางเป็นภาชนะรับวิญญาณของตน และตอนนี้วิญญาณของราชินีกำลังค่อยๆครอบงำร่างของน้องสาวเจ้า นางพญางูขาวกล่าวต่อ หากปล่อยไว้ พิมพ์รำไพจะหายไปตลอดกาล และราชินีชั่วร้ายจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แล้วข้าจะช่วยน้องได้อย่างไร พิมพลอยถามอย่างร้อนรน เจ้าต้องเดินทางไปยังวิหารมังกรที่สาบสูญ ที่นั่นมีกระจกวิเศษที่สามารถแยกวิญญาณสองดวงออกจากกัน แต่นางพญางูขาวลังเล การใช้กระจกนั้นต้องแลกด้วยชีวิตผู้ใช้ต้องยอมสละวิญญาณของตนเพื่อช่วยผู้อื่นสรยุทธ์ได้ยินดังนั้นก็ตกใจ พระธิดาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้พระองค์คือความหวังของแผ่นดิน แต่พิมพลอยกลับยิ้มอย่างเศร้าๆถ้าการสละชีวิตของข้าช่วยน้องและบ้านเมืองได้ข้าก็ยินดี ขณะที่พวกเขากำลังจะออกเดินทางต่อ จู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังสนั่นจากนอกถ้ำ กองทัพอสูรได้ตามมาทันนำโดยร่างของพิมพ์รำไพที่เกล็ดสีดำแผ่ขยายปกคลุมร่างเกือบทั้งหมดแล้ว เหลือเพียงดวงตาที่ยังคงดูเป็นมนุษย์ พี่ เสียงของพิมพ์รำไพแหบพร่าดวงตาสีเลือดจ้องมองพิมพ์พลอยอย่างเจ็บปวด ทำไมพี่ถึงตามข้ามาไม่เลิก พิมพ์พลอยก้าวออกมาเผชิญหน้ากับน้องสาวไม่สนใจกองทัพอสูรที่ล้อมรอบ เพราะข้ารักเจ้าน้องรัก และข้ารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเจ้ายังอยู่ในนั้น รัก <laughs> พิมพ์รำไพหัวเราะเสียงแหลมแต่น้ำตากลับไหลออกมาจากดวงตาที่เริ่มกลายเป็นสีทอง ความรักไม่มีจริงมีแต่อำนาจเท่านั้นที่จะปกป้องเราได้ ทันใดนั้น ร่างของพิมพ์รำไพก็สั่นสะท้าน เสียงของนางเปลี่ยนเป็นเสียงแหลมของหญิงชรา ลูกของข้า จงปล่อยพลังของแม่ ไหลเข้าสู่ร่างของเจ้า เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปสรยุทธ์กระซิบกับพิมพ์พลอยนั่นต้องเป็นวิญญาณของราชินีโบราณแน่นางกำลังครอบงำร่างของพระธิดาพิมพ์รำไพ นางพญางูขาวรีบร่ายมนต์สร้างม่านพลังป้องกันถ้ำ รีบไปเถิดข้าจะทำให้พวกเจ้ามีเวลาหนีวิหารมังกรอยู่ในหุบเขาน้ำแข็งทางเหนือ แต่พิมพ์พลอยส่ายหน้า ข้าจะไม่หนีอีกแล้ว นางหันไปหาน้องสาว น้องรักข้ารู้ว่าเจ้าได้ยินข้า ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังต่อสู้อยู่ในนั้น ร่างของพิมพ์รำไพสั่นสะท้านรุนแรง นางกุมศีรษะและร้องด้วยความเจ็บปวด หุบปาก เจ้าไม่รู้อะไรเลย ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่ลูกแท้ๆของพระสนม พิมพ์พลอยกล่าว ทำให้พิมพ์รำไพชะงักแต่นั่นไม่สำคัญ เจ้าคือน้องสาวของข้า ไม่ว่าเจ้าจะเกิดจากใครก็ตาม หยุดราชินีโบราณตะโกนผ่านร่างของพิมพ์รำไพ อย่าฟังนาง นางแค่หลอกเจ้าแต่พิมพ์พลอยเดินเข้าไปใกล้น้องสาวมากขึ้น จำตอนที่เราเด็กๆได้ไหม ตอนที่เจ้าป่วยหนัก ข้านั่งเฝ้าเจ้าทั้งคืน ร้องเพลงกล่อมเจ้าจนหลับ จำได้ไหม ว่าเจ้าจับมือข้าแน่น บอกว่ากลัว แล้วข้าก็สัญญาว่าจะไม่มีวันทิ้งเจ้าไป น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของพิมพ์รำไพ เกล็ดสีดำบนร่างเริ่มแตกร้าว พี่ เสียงของนางสั่นเครือ ไม่ ราชินีโบราณกรีดร้อง พลังมืดพุ่งออกมาจากร่างของพิมพ์รำไพ โจมตีพิมพ์พลอยจนกระเด็นสรยุทธรีบวิ่งเข้าไปรับร่างของพิมพ์พลอยไว้ได้ทันพระธิดาพวกเราต้องหนีไปวิหารมังกรเดี๋ยวนี้ ไม่พิมพ์พลอยลุกขึ้น เลือดไหลจากมุมปาก ข้าจะไม่ทิ้งน้องไปอีก ทันใดนั้นเสียงกัมปนาทก็ดังขึ้นจากท้องฟ้า พญานาคราชผู้เป็นบิดาปรากฏกายในร่างพญานาคทองขนาดมหึมา พญานาคราชทอดพระเนตรลงมายังธิดาทั้งสองพระองค์ทรงพระพิโรธยิ่งนักที่เห็นสภาพของพิมพ์รำไพ ช่างกล้านักเจ้าวิญญาณชั่วช้าที่กล้ามาแย่งชิงร่างของลูกสาวเรา พ่อ พิมพ์รำไพเอ่ยเสียงสั่นดวงตาเปลี่ยนสีไปมาระหว่างสีทองและสีเลือด ฮ่าฮ่าฮ่าเสียงของราชินีโบราณดังก้อง ท่านคิดว่าจะหยุดข้าได้หรือร่างนี้เป็นของข้าแล้วและเมื่อข้าครอบครองมันสมบูรณ์ ข้าจะแก้แค้นที่ท่านเนรเทศข้า พญานาคราชพ่นลำแสงสีทองใส่ร่างของพิมพ์รำไพ แต่ราชินีโบราณก็สร้างโล่พลังมืดขึ้นมาป้องกัน ท่านอ่อนแอเกินไปแล้ว พลังของท่านไม่มีวันทำลายคัมภีร์นี้ได้ พิมพ์พลอยมองดูการต่อสู้ด้วยความปวดร้าว นางนึกถึงคำพูดของพญางูขาวเรื่องกระจกวิเศษและจู่ๆก็เข้าใจบางอย่าง น้ำตาแห่งรักแท้ นางพึมพำก่อนจะหันไปหาสรยุทธข้ารู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร พระธิดาอย่าบอกว่าสรยุทธตกใจ พิมพ์พลอยยิ้มให้เขา ขอบใจที่อยู่เคียงข้างข้ามาตลอด แล้วนางก็วิ่งตรงเข้าไปหาพิมพ์รำไพฝ่าผ่านคลื่นพลังมืดที่โจมตีนางจนบาดเจ็บ น้องรักพิมพ์พลอยตะโกน จำสัญญาของพี่ได้ไหมพี่จะไม่มีวันทิ้งเจ้าไป นางโผล่เข้ากอดร่างของน้องสาว น้ำตาไหลรินลงบนคัมภีร์ที่พิมพ์รำไพถือไว้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตพี่ก็ยินดี ทันใดนั้น น้ำตาของพิมพ์พลอยก็เรืองแสงสว่างจ้า คัมภีร์ในมือของพิมพ์รำไพสั่นสะเทือน ไม่ เป็นไปไม่ได้ ราชินีโบราณกรีดร้อง นี่มัน น้ำตาแห่งรักแท้ นางพญางูขาวกล่าว ความรักที่บริสุทธิ์ย่อมสละทุกสิ่งเพื่อผู้อื่น แสงสว่างจากน้ำตาของพิมพ์พลอย แผ่ขยายท่วมร่างของพิมพ์รำไพ เกล็ดสีดำแตกสลาย คัมภีร์โบราณระเบิดออกเป็นเสียงเสียง วิญญาณของราชินีโบราณ ถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่า ไม่ข้าไม่ยอมเป็นเสียงคำรามครั้งสุดท้ายของราชินีโบราณก่อนจะหายไป พิมพ์รำไพร่างกายกลับคืนสู่สภาพเดิม น้ำตาไหลอาบแก้ม พี่ เสียงกระซิบก่อนจะสลบไป พิมพลอยอุ้มร่างของน้องสาวไว้ นางรู้สึกอ่อนแรงลง ข้าทำได้แล้ว ข้ารักษาสัญญาได้แล้ว พระธิดา สรยุทธวิ่งเข้ามา ร่างกายของท่านกำลังจะ ไม่เป็นไร พิมพลอยยิ้ม ร่างของนางเริ่มเรืองแสง นี่คือราคาที่ข้าเต็มใจจ่าย พญานาคราชรีบเสด็จลงมา ลูกรักอย่าไป พ่อ พิมพลอยมองพระบิดาด้วยแววตาอ่อนโยน ดูแลลำไพด้วยนะเพคะ บอกน้องว่า พี่รักน้องเสมอ ร่างของพิมพลอยค่อยๆกลายเป็นละอองแสงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า กองทัพอสูรสลายไปพร้อมกับการจากไปของราชินีโบราณ แต่แล้วจู่ๆละอองแสงก็รวมตัวกันอีกครั้ง พญานาคราชทอดพระเนตรด้วยความประหลาดพระทัย น้ำตาแห่งรักแท้ นางพญางูขาวกล่าว มันไม่เพียงทำลายความชั่วร้าย แต่ยังมีพลังสร้างปาฏิหาริย์ ละอองแสงค่อยๆก่อร่างเป็นพิมพลอยอีกครั้ง นางลืมตาขึ้นช้าๆ ข้า ข้ายังมีชีวิตอยู่ ความรักที่บริสุทธิ์ของเจ้า ช่วยทั้งน้องสาวและตัวเจ้าเอง นางพญางูขาวอธิบาย มันพิสูจน์แล้วว่า พลังแห่งความรักนั้น ยิ่งใหญ่กว่าคำสาปใดๆ พิมพ์ลำไพลืมตาขึ้นมาในอ้อมกอดของพี่สาว น้ำตาไหลพราก พี่ข้าขอโทษ ไม่เป็นไรน้องรัก พิมพ์พลอยกอดน้องแน่น ทุกอย่างจบแล้วเรากลับบ้านกันเถอะ พญานาคราชทรงโอบกอดธิดาทั้งสอง พระเนตรเอ่อด้วยน้ำพระเนตรแห่งความปิติ สรยุทธยืนมองภาพตรงหน้าด้วยรอยยิ้ม นางพญางูขาวเอ่ยกับเขา บางครั้ง การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การต่อสู้ด้วยอาวุธแต่เป็นการต่อสู้ด้วยหัวใจณวันนั้นอาณาจักรใต้บาดาลได้เรียนรู้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่อำนาจเหนือเวทมนต์ แต่เป็นความรักที่บริสุทธิ์ต่างหาก ที่สามารถเอาชนะความมืดมิดและสร้างปาฏิหาริย์ได้ และนี่คือตำนานของสองธิดาพญานาค ที่จะเล่าขานต่อไปชั่วกาลนาน